สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฝั่งของทะเลสาบคามนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่มีชื่อว่า Villette Park ค่ะ เป็นบริเวณที่เชื่อมระหว่างสวนสาธารณะกับสถา เอ่อ ส่วนบุคคลค่ะ อยู่ในความดูแลของอำเภอเขตของคามค่ะ สำหรับช่วงนี้ยังเป็นในช่วงของฤดูหนาวอยู่นะคะ ต้นไม้ก็ไม่มีใบค่ะ ยืนแห้งอย่างนี้ไม่ได้ตายนะคะ เดี๋ยวในฤดูใบไม้ผลิก็จะแตกใบออกมา แตกดอกออกมาค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาอีกสิบห้านาที เป็นเวลาเกือบจะห้าโมงแล้วค่ะ สี่โมงห้าสิบสี่นาทีแล้วค่ะตอนนี้ เวลาผ่านไปเร็วมาก เราออกมาเดินเล่นได้ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วค่ะ เสียงระฆังจากหมู่บ้านคามนะคะ ที่ดัง คามเป็นหมู่บ้านเล็กๆอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ อยู่ในเขตของจังหวัดซูก ตอนนี้เราจะมาเดินริมทะเลสาบเลยนะคะ ฝั่งที่เราเห็นฝั่งโน้นของทะเลสาบเขาเรียกว่าเมืองตัวเมืองของจังหวัดซูกค่ะ ถ้าเป็นฝั่งทางโน้นเขาก็จะเรียกว่าทะเลสาบซูก ถ้าฝั่งทางนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าทะเลสาบคามค่ะ Then, uh, let's see if we have time because it's time for Saturday. From the nine to the Saturday to Friday. Aha, otherwise it's right. Okay. ไปกันต่อค่ะ น้ำใสนะคะ ภูเขาที่เราเห็นข้างหน้านะคะ ทางมุมซ้ายของจอ อันนั้นคือภูเขาลิกกี้ค่ะ ส่วนที่มองไปไกลๆเลยนะคะ ฝั่งทางขวา อันนั้นเป็นวิวพาโนรามานะคะ เป็นภูเขาสูงที่มีหิมะปกคลุมค่ะ มองเห็นได้จากตรงนี้นะคะ อันนี้ตั้งกล้องปกตินะคะ ไม่ได้ซูมค่ะ บรรยากาศของช่วงเย็นของทะเลสาบคามก็จะประมาณนี้ค่ะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่เขาพยายามที่จะอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกพืชแล้วก็พวกสัตว์ค่ะ พวกหญ้า พวกดอกหญ้า ดอกไม้ป่าอะไรอย่างนี้เขาจะอนุรักษ์ค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีสัตว์น้ำนะคะ เป็นสัตว์ปีก อาศัยอยู่เยอะมากค่ะ ไปกันต่อค่ะ สำหรับบริเวณที่เราเห็นอยู่นี้เรียกว่า Villette Park นะคะ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลค่ะ ที่เชื่อมกับพื้นที่สาธารณะค่ะ เขาก็เปิดให้คนเดินเข้ามาเข้าชมค่ะ แล้วก็นั่นคือร้านอาหารของเขา เพื่อเป็นการเรียกลูกค้า ก็จะมีเป็นสถานที่เดินเล่น เพื่อที่คนก็จะได้มาเข้าไปใช้บริการในร้านอาหารของเขาค่ะ สำหรับ Villette Park นะคะ อยู่เขตคาม จังหวัดสู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ SAO UDON in SWISS ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ